คือขยะแท้ แกงหน่อไม้ขอยเย็นๆหมดเลย เอ้าอิหยังคือบ่ปากบ่ติง โว้ย
สายดีพี่น้อง
มาแบบโจรอยู่
มา เมื่อนี้มาแบบเงียบๆสุขสบายดี พบพ่อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเที่ยงไงเที่ยงนา
บ่าวบุญมีพุทโก้
อืม
โซกินน้ำกระเทยเขา
ปิ้งปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ปิ้งปลาคอ อยู่เที่ยงไห้เที่ยงนาบรรยากาศเย็นๆตามไปด้วย กุ้งเต้นกุ้งโครโยตี้ ตามไปด้วยแจ่วส้ม
เห็นบอกผักขะแยงในถุงหมด
แกงหน่อไม้ หืม
แล้วหอบกุ้งเซ็ต
มีแต่อาหารพี่น้องผักกระแยงถามหน่อย
ผักอีเลิศจะล่างนะบอก
ล้างแล้ว
หุ่นผักอีเลิศ
แกงหน่อไม้สดๆเลย
เหี้ย
น้ำใหม่สดๆบ่น้ำใหม่บ่ทันหันใจบ่
กุ้งก็งามๆสุกหรือยังปลาคอ
กำลังสิสุก
โอ้ญาติกินกินใจนะ กลางเวที เวทีกับมองเก่า
คนไปตี
กินมองเก่าอาหารจานเด็ด
หารเดิมเดิม
เริ่มเลยบ่
คนไป
พอน คนเสบียงอาหาร กลางเวทีเตรียมโชคได้บัดนี้
กลางเวทีก็มาแน่
ว่ากุ้งติน
เจ้าห่วงมาก
กุ้งนี่ปลาชะชะอันคาซ้ำนี่เลย เสิร์ฟไปแล้วปิ้งปลาคอใหญ่ บ่าวบุญมีกำลังปิ้งปลาคอใหญ่
เอาบาท
เอานี่
หัวยังมันสุก
โคโยตี้นี่ เอาไปสองอย่างโคโยตี้
อืม
มันลมมันบ่เคย
ตามไปด้วยสลามเดินดง
อันพักเมฆเก็บมาเด้อโอ้
สลามเดินเด็ก
สลามเดินดง ตามด้วยสลามเดินดง
โอ้มาเก็บใบมะเขืออ่อนนะมาห่อ
น่ะ
ห่อปากกุ้ง
เอาเนี่ย
กินข้าวกินข้าวพี่น้องข้าวเที่ยงวันนี้กินข้าวเที่ยง
เก็บใบมะเขืออ่อนมาห่อกุ้งก่อนเด้อ
แซ่บๆเอ้ามีห่อจะห่ออีกละ
ห่อกุ้ง
โอ้ยก็พาอีเลือดตัวห่อนะ
พันกูโอ้ยมันจะมันเผ็ดละจ้ะ
แล้วแต่ ปัดโธ่พี่น้องเอ้ย
ห่อกุ้งเต้น
มามามา
ตึก
เอ้าเซียน
เอ้าสิป่งอันนี้ใส่เนาะข้านโต๊ะแท้
แกงหน่อไม้ มาเกี่ยวข้าว
อ้าวเจ้าคือบ่ใส่สองถ้วยมันยังบ่ยากจ้ะ
ฮะ ใช่อันกุ้งนี่
อืม
มันยื้อเอาเขายื้อเอาปาดมันหลายโพดมันเต็มภูเขา เอามาทั้งพี่ที่ เจ้าก็กินดิบบ่
เขาบ่อยาก
มาจากละมาทั้งเสือเขาพี่ วายแก้วแก้วนี่มาทั้งเสือ
เสือบ่นี่
วายมีแต่เสือทั้งนี้
สบายดีพี่น้อง
น่ะคนรอเขาประจำค่าย ไม่ใช่คนหนึ่ง ย้ำมามันคือแดดบ่ทางนั้นย้ำเขามาทางส่งๆทางที่ที่
เอาเจ้านั่งเมาหยังซะ
เขาก็นั่งทีนี้มันเขาปตูดมาเนาะ
เออ จากกองแร่ chanel นี่
<laughs> ไอ้เนาะแซ่บแซ่บ
ขาวขาวขาวฮ้อน
แกงหน่อไม้ เขาห่อนบ่เนี่ย
ขาวขาว
เขาใหม่ๆพี่น้องเขาใหม่
กินความห้อนถอดความเมา
เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย จั่วจั่ว ตามไปด้วย
ขาวฮ้อน
บ่วงเอาครบอันอยู่
ปลาคอใหญ่ยำมายำมายำมาพี่
ครบเออคันครบเลยจ้ะ
แฮมยำมาทั้งพี่เออยำมายำมาทั้ง
ได้ อ้าวฟัก อ้าวใบหมักถั่วห่อ
ผักขมิก ห่อ จำกุ้ง
ใบหมัก อืม
อร่อยมาก กินพี่น้องกินกินมามามาน้ำลายแตกแล้ว อร่อยอร่อยอร่อย ห่อบังครับคำง่ายๆบัง
ห่อเบิ่ง
อืม
ห่อให้พี่น้องบังคำง่ายๆบัง
ห่อเบิ่งแงบ มองแงบเนี่ยเอา
อือหือ
อืมเอาบังแงบ
แกงหน่อไม้
อืม
ฝามยามันหรือบ่
ห่อเบิ่ง
หืม
หากระเทียมผม
เออเอาโลดเอากระเทียมมาใส่
อืม กระเทียมพริกดิบ
พริกดิบมาแล้วแกงใส่น้ำมันมาแล้ว
อืม
โอ้ยพริกดิบมันเผ็ดโพด
อืม กล้องอยากมืดหน่อยเนาะหรือว่ามือเฮาดำวะ
หมดคือตากแดดครับ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ยกกลับมา
กาดอยู่ มองอย่างนะปลูกมันนอกพุ่น
หมดแล้วแดดแดดมันเริ่มเที่ยง
พอเอ้ยมา
กินกุ้งเต้นกุ้งเต้นห่อมึงดูเฮ็ดจังได้แงะห่อ
หอนะ
คือกันอยู่บ่เอาเข้า
ไม่ได้มือพี่เนาะ
เอาเข้าปากคือกันอยู่จ้ะ
พริกหาวเนี่ยเงี้ย มาใส่ลูก
โหพี่ข้าว
เพราะนี่ก็
สาวมาใหม่เลยพริกหาวมันกรอบเลย
เผ็ดอยู่ลอง เบิ่งพี่น้อง ที่ห่อกุ้งกุ้งเต้น
ใบมะกรูดห่อ
มันตัวผักอีเลิศ
ขมิกห่อ
ทูมเนี่ยเบิ่ง ผักกะเม็ก
หอมสวรรค์ก็มีเลยค่ะ
มีบ่หอมสวรรค์
นี่เรียกคือหอมสวรรค์ติดมัน
ใส่เบิ่ง โอ้ยดงเดงดงเดง
โอ้ยดูดูสุด
ฮะติดลงแดง
บ่เป็นซอยจูได้อันนี้จำจู
จะไปใช้ระบาดเนี่ยเอาเมื่อกี้ยังกูจับใส่เต็มอยู่
<laughs> เต้นเต้นนี้เพื่อเรา
เต้นเต้นนี้มันละบอกกุ้งเต้นนี้
เห็นนี่มาแล้ว
อืม
นะ
เต้นมึง ยุบพึกได้เฮา
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
จำสดเลย
มา
อือหือ
โอ้โห
เฮ็ด อือหือแจ่วพี่น้องจ่อยกุอือหือเอาอีกแล้ว
จับจูบอก
อือหือเต้นออกน้ำในปากเลย
อืม
<laughs>
กูชีวิตขนาดเขาครับ
สู้ชีวิตกันดุดเลยบ่ บอลห่ออยู่บอล กินดิบอยู่
อืมอยู่
เอา
สนใจอยากกินเป็นโตบ่
<laughs> ง่ายก็กินเป็นตัวแล้วกุ้งเนาะ
ไม่สิรถนั่นรถอีสาน
อืม แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ปลาข้อใหญ่ก็มีผู้กินช่ำโอ้แล้วสาดเสร็จแกงถิ่มแล้วมีผู้กินปลาข้อใหญ่วนตำตะแกงหน่อไม้พี่น้อง
กินเบิดกูแล้ว
เนาะแนวบ่อืมเต้นสนั่นแล้วพ่อเอ้ยมามา
อ๋อ มองเงียบไปจ้ะ
ใส่มันคำบ่มีผู้กินมาพี่เด้อ
มึงยำก็ไปเอาปลาคอมา
เออปะคอ
อืมปลาคอยังยังเนาะ
ยังอยู่ตัวหนึ่ง
อ่ะพี่น้องกินข้าวกันเด้อจบบรรยากาศเพียงนี้พี่น้องกินข้าวซะก่อนพอพอกันคลิปใหม่เด้อพี่น้องกำลังแซ่บฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำกดติดตามให้พี่น้องให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปพี่น้องกินซะก่อนบ๊ายบาย